อ้าวพนม
ครับผม
มุกเกนเหรอ
ใช่ครับ
โอเคครับยินดีที่ไม่รู้จักครับ หยอกหยอก
อ๋อไอ้เหี้ยนี่ปากดีนะกูต่อยปากให้แล้วอย่างนี้ต้องทำไงล่ะครับพอจะบอกผมได้ไหม
เออมามาตรงถนนมาตรงถนน
อ่ะ
เองเดินตรงไปใช่ไหมเห็นแยกไหมเนี่ยไปอ่ะอีกเดินไปเลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวกลับมารับมึง
เออได้ได้
เออส่งผมก็จบละเจอกันครับ
ครับผม
ผมเอาเด็กใหม่มาส่งครับ
สวัสดีครับ
นี่ค่ะมาเปลี่ยนชุดตรงนี้ค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อ Bun Reuang ครับ
ตรงนี้เปลี่ยนชุดค่ะ
ตรงนี้เหรอ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็
เย็ดเค
เราจะบอกหาเงินแบบง่ายๆใช่ค่ะเป็นงานที่ทำแต่ว่าในขณะที่มีหนังสือบ้างเพื่อเก็บเป็นใช่ไหมแล้วก็เห็นปะใช่
อ่ะ อ๋อ ผมนี้
ทุกคนที่เป็นไหนที่เมืองอยู่แต่เราทำอย่าง
เออ อ่ะ เออ
ค่ะ ที่เราเก็บพวกขยะหรือว่าอาชีพพิเศษนะคะพวกรถมอเตอร์ไซค์ เราก็จะมาขายตรงนี้
ขยะที่โผล่มาแล้วก็มาขายตรงนี้แล้วมันก็จะได้ตังค์เหรอ
ใช่รอบละพัน
อ่ะ เฮ้ยอันนี้อันนี้คืออะไรเหรอครับ
อันไหนอ่านหนังสือครับผม
อ๋ออ่านหนังสือมันก็เหมือน
ที่พาไป
อ่า
เหมือนเหมือนเหมือนตรงนู้นเลยใช่ไหมฮะ
เก็บมาเมื่อกี้ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปครับ
ใช่
ผมขอยืมรถไปเปลี่ยนกางเกงก่อนได้ไหมอะ
แล้วเราจะไป
ขอโทษครับ
นะเราจะไปเอาไปโรงพยาบาลนะ
อ๋อโอเคฮะ
แล้วรถอันนี้เขามีหนังสืออ่ะ
เอออย่าเอารถคันนี้ไปรถคันนี้มีของ
อ๋อโอเคฮะ
เดี๋ยว
มีสี่ประตูปะล่ะ
จะ เขาจะไปไหนอะ
ร้านเสื้อผ้า
เออเดี๋ยวผมพาไปก็ได้
อ๋อโอเคครับ
พยายามจะพาไฟแดงนะเวลาเจอตำรวจ
โอเคครับ
ไป
ห้ามผ่าไฟแดงเลยใช่ไหมครับประเทศนี้
ใช่ใช่
ได้ฮะ
ไปพาไปโรงพยาบาลก่อนเอานี่ไปโรงพยาบาลก่อน
อย่าฝ่าไฟแดงเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
โอเค
แต่ถ้าไม่มีตำรวจก็ผ่าเลยครับ
อืม
ถ้าตำรวจเห็นก็โดนแค่นั้นครับ
ใช่เหรอฮะ
ผ่าไปเลยครับ
มันจะดีเหรอครับไม่ง่ายผมเป็นคนไม่ชอบผ่าด้วยนะ
ตำรวจ ตำรวจ โอ้โหเอ้ยผมผ่าตลอดครับผม
อ๋อ
หมายถึงไฟแดงแหละครับ
ไม่ครับผ่านู่นอะ
เออผมรู้อยู่เออเออ
เออ ตลกอะไรอะตบให้
รอผมอยู่นี่แป๊บนึงเดี๋ยวผมมา
โอเคฮะเฮ้ยแล้วเขาเท่เลย
ห้าคันในประเทศอ่ะคันเนี้ย
ใช่เหรอครับเอามาจากไหนฮะเนี่ย
คันเออ รถกิจกรรมน่ะรถคันสีฟ้าเมื่อกี้
อ๋อนี่อ่ะนี่นี่ สวัสดีครับสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
อเล็กครับ
อเล็กซ์อ๋อสวัสดีครับ
ใช่แล้ว สวัสดีครับ
อันอันอันนี้อยู่โรงเรียนไม่มีโรงเรียนใช่ไหมฮะอันนี้
อันอ่าจบมาแล้วฮะ
อ๋อจบแล้วเหรอ
ใช่ครับ
เอ้า จบมาแล้วอย่างนี้ทำอะไรครับเนี่ย
ก็มันมีอาชีพของประชาชนอยู่ฮะ
อ๋อ
ขุดเหมืองทำนาก็เรื่อยๆครับไม่ถึงกับเยอะ
ได้เงินเยอะไหมครับ ไหนไหนก็ไหนขอขอขอสักห้าร้อยได้ไหมครับ
อ่าได้ได้
พันหนึ่งก็ยังดี ถ้าของแถมนะ
อ่ะแบ่งๆกัน
เฮ้ยใจเย็นโอ้โหผมคิดว่าควักอาวุธ
เฮ้ยไม่ใช่
อันนี้สมมุติถ้าอันอันนี้ถ้าผมสมมุติถ้ามีคนจบโรงเรียนแล้วอ่ะเราสามารถออกจากโรงเรียนหรือไม่ออกก็ได้ใช่ไหมครับประมาณนี้ไหมฮะหรือว่าต้องออก
เออ ยังไงฮะก็จบแล้วก็ต้องออกแต่ว่าเขามาเล่นโรงเรียนโรงเรียนไหนก็ได้ครับเข้าไปเล่นไหนก็ได้เลย
อ๋อก็คืออยากไปอยู่โรงเรียนไหนก็อยากไปอยู่ได้ใช่ไหมฮะ
ก็คือ ไม่ครับก็คือเราเข้าไปเล่นเฉยๆครับแต่เราไปเรียนไหนไม่ได้แล้วครับเพราะเราจบการศึกษาไปแล้ว
อ๋อ
อืม
มันต้องจบยังไงอ่ะ
ก็คืออ่านหนังสือครับผม
อ่านหนังสือ
ใช่ถ้ารับตั้งแต่ปีหนึ่งจนถึงจบก็ใช้ประมาณหมื่นเล่มครับ
หมื่นเล่ม
ใช่ครับ
อ่ะแค่สองเล่มมันยังไม่อ่านไม่อยากอ่านเลย งอโซเจอจ้าโซโกจ้าไอ้ย่าอย่ามองกูโบนะมุมโกกูก็มีเด้ออย่ามองกูโบไอ้สัตว์มุมโกกูก็มีทำไมอ่ะทำไมหรอไอ้ง่ายเส้นทางอะไอ้น้องง่ายๆต่างคนต่างเดินดีกว่าไอ้หนุ่มเอ๊ะ
แดงมาระวังครับผมระวังโดนตีนครับออกมาเลยเดี๋ยวส้นตีนมาละเจอเลย
ฮะ ฮะเฮ้ยใจเย็นครับพี่ใจเย็นใจเย็นพี่ใจสั
สวัสดีคร บ
วัสดีครับใจเย็นฮะ
ชื่ออะไรครับ
ผมเหรอ
ใช่
อยากรู้เหรอครับพี่
อยากรู้ครับ
เอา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 ช่วยผมดิพี่ไอ้ย โอ้ยไอ้เหี้ยกูเพิ่งเข้าโรงเรียนมากูก็โดนละทำพี่กูเหรอทำทำพี่กูเหรออืมเอาแม่งดิพี่เอาแม่งดิพี่อืมแม่งมึงทำพี่กูมึงทำพี่กูมึงทำเอ้า
ขนาดนั้นนะคุณไม่ลงมันเก่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ นี่นี่นี่ปีปีสามไหมครับปีสามไหมฮะ
สวัสดี
อ่ะนู่นนู่น
ตรงไหนล่ะฮะ
นู่น
อ่าปีสี่ค่ะว่าไงคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พอดีผมมีพี่ผมอะครับเขาบอกเขาจะให้ผมเตรียมอาวุธอะได้ไหมอะได้ชุดหนึ่งเขาบอกให้มาคุยกับพี่ปีสามปีสี่อะ
อืมจะตีอะไรคะ
ตีสนับครับ
ได้ค่ะจะไปตีเลยไหมหรือว่ายังไงเพราะว่า
ก็ ได้ครับแป๊บหนึ่งนะผมหาพี่ลีโอนาร์ดก่อน
โอเคค่ะ
นี่ใช่พี่ลีโอนาร์ดไหมครับ
ครับผมเดี๋ยวเอาของให้แป๊บนึง
โอเคครับ
เนี่ยครับเนี่ยแล้วก็ไปหาพี่ปีสามให้ตีตีได้ทีหนึ่งครับ
โอเคฮะนี่ผมเจอปีสี่อะ
ง่วงนอน
ได้ปีสี่ก็ตีได้ครับ
อืม อืม
นี่ครับ
โอเคค่ะ
นี่ครับเอาเอาก่อนเตรียมอาวุธมาแล้ว
กี้เพื่อน love
ได้ค่ะ
หุยเย็ดเคทำไมหรอมาแป๊บเดียวได้ดังเรื่องคดีเนี่ย <laughs> แม่งอาดโนเนียดเนปาลปีสี่เด้อ
เอ้ยไป
ใช่
ดูว่า
อ๋อข้างบนนี้เหรอฮะ
ใช่ค่ะ
ล่าสุดผมโดนกระทืบตรงนี้นะ
ใช่ไง เขาจะกระทืบได้ ถึงได้เรียกว่าให้คนอื่นมาด้วย
ไม่เป็นไรครับยังไงยังไงพี่ก็ต้องรอดเดี๋ยวน้องรับเอง
<chuckles> แต่ถ้าพี่ ถ้าเกิดสมมติว่ามันติดแล้วพี่สลบนี่ก็คือไม่ได้ของนะ
เฮ้ยเขามาแล้วนู่น
โอ้โห
คืออะไรอ่ะเขาหัวเราะทำไมอ่ะ
ไม่ติดไง
เอาเหรอ
มี น่าจะมีชุด
ผมไม่มีแล้วอ่ะดิ
ไอ้ดารุมะมาว่ะยังไงวะแจ็คกี้
เดียว
ไหนวะ
ตรงไหนขับแล้วมองอ่ะ
ลงดิแน่จริงก็ลงไอ้สัตว์มาดิลงมาก็ลงมา
เออมาดิมาดิ
อืมเฮ้ยเหี้ยทำไมพี่กูมันเลือดร้อนจังวะ ผมว่ารีบไปก่อนดีกว่าไหมฮะ
เออไปดีกว่าไปไป
ใช่ครับ
save save เลือด save เลือด save เลือด
ผมไม่อยากล้างเลือดแถวเนี้ยเอาตรงๆครับป่ะ
เดี๋ยวรอสามทุ่มก็มา
<laughs> ไม่อยากเลือดล้างเลือดพวกมึงอ่ะไอ้เหี้ยไม่ใช่เลือดเขาหรอกเลือดพวกมึงนะ
ไม่อะเหาเหรอ
ว่าไงพี่สุดรัก พี่สุด love
กล้าหรือเปล่า
ว่าไงอ่ะพี่เลิฟสุด love อยากลองขับคันนี้จังเลย
ย่าอยากขับจังเลย
ใช่ว่า
<chuckles>
ใช่ใช่
แรงแค่ไหนอยากลองขับจังเลย
อยากขับ
เข้าโรงเรียนไป เข้าโรงเรียนไป
ประตูอยากนั่งคันจังเลยไม่รู้เบาะข้างๆยุบมันไปเหมือนคนอื่นหรือยังนะ
ใช่อยากได้สิคะอยากได้ด้วยอยากได้คันนี้อ่ะอยากได้คันนี้อ่ะต้องทำ
เออ
ใช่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 
ไงอ่ะ อ้า
เขาทำอะไรเราไม่ได้แล้ว เมื่อไรที่เธอหล่นหาย
ไม่ใช่ครับง่ายๆ
โอ๊ย
เอ้ยกูหนีนะกูขับหนีนะกูไม่ช่วยนะเป็นผู้หญิงกูก็ไม่ช่วยนะกูบอกเลย อ๋อ่
แด <chuckles>
แต่เขาจะเอาเหรออ้าว
อ่ะอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าทำน้อง
ไม่ไม่ไม่ผม
อย่าทำน้อง
ผมผมผมสลับครับผมสลับที่เฉยๆเอ้ย
ขึ้นรถ อย่าทำน้องเธอ
เออ
เอ้ยพี่เอ้ย
อ่ะ ปล่อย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 เอาเอา
เอาเพื่อนกันใช่ไหมเพื่อนกันใช่ไหม
อืม
เออ
อืม
ปล่อย
อย่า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 น้องหยุดต่อยอย่า
โอเคโอเคเอาไปอ่ะฝากไว้ก่อนแล้วกัน
ไม่ร้อน เรื่องมันร้อนอย่าห้ามพี่ไอ้น้อง
ลงครับ
เออเออ ร้อยร้อยแผลเนี่ย
<laughs> ไม่หลุดเลย
โอ๊ยอันนี้อันนี้อันนี้เต็มที่เลยอันนี้เอาเลยอันนี้เอาเลยเอาเลยปล่อยเลยอันนี้ปล่อย
อ้าวอ้าวส่วนตัวเหรอ ส่วนตัวเหรอ
อันนี้ปล่อยครับ
กล้าเปล่า
ลงมาดีกว่าลงมาดีกว่า
เออ
จับเพื่อนทำไมอ่ะ
ไปไปไปกลับแล้ว
เอ้ยใจไม่ถึงอ่ะใจไม่ถึงอ่ะ
ไอพี่เอาหน่อยไหมอะ
ดีกว่า
ผมว่า
คือมาแค่เนี้ยนะ
เอาไหมเอาไหมเอาไหมพี่เอาไหมมันปากดีนะเอาดีเอาดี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 ผมเล่นได้นะผมบอกเลย
<chuckles>
ไอเรื่องหนึ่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 งส้นตีนเถิดโดนสนับมาดังอ่องหนึ่ง <coughs> พี่สาวอันนี้มันสามารถกรีบอาวุธได้เหรอฮะ
ฮะ
มันสามารถกรีบอาวุธให้กันได้เหรอ
ได้ค่ะ
ใช่เหรอ
ได้ค่ะ
มึงคิดเหรอว่ากูจะทำงานกูก็ขอเป็นรุ่นพี่เนี่ยแหละเฮียเป็นรุ่นพี่ที่ดีกูก็อยู่แต่ปีหนึ่งเนี่ยแหละ อันนี้อันนี้รุ่นพี่พอจะมีแบบคนรู้จักไหมครับรุ่นพี่แบบเขามีชื่อวุฒิเหลือไหมอ่ะเพราะว่าเขาจะวอกันแล้วไม่ใช่เหรอครับพี่
ใช่ครับวอสามทุ่มครับ
ใช่ฮะไม่ไม่มีเหรอฮะไม่มี บ้างเหรอเหลือ
ผมผมไม่เหลือแล้วเลยผมมีอันเดียวเหมือนกัน
ไม่คนคนที่รู้จักอะครับรุ่นพี่
คนที่รู้จักต้องมาถามคนข้างในอะผมไม่รู้ว่าคนอื่นเหลือเปล่าอาวุธอะลองไปยืมดูอะเผื่อคนนึงมีสองอันอะมีไม้เบสกับพวกสนับอย่างเงี้ย
เออ อ๋อยืมได้เหรอ
ไฮหนุ่มหล่อ
ก็ลองยืมดูครับ
สวัสดีครับ
ไม่มานอนเตียงใกล้ๆมานี่เร็วมามา
อ่ะนอนก็ได้เตียงนี่เหรอ
<laughs> ไปโดนอะไรมา
มันจะเป็นโควิดไหมครับเนี่ย
ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็นเป็น
อ๋อโอเคฮะ
เอช ไอ วี อ่ะได้ป่ะ
โอ้โห ผมก็เป็นผมก็อยากเป็นอยู่ด้วยอะดิเอาตรงๆว่า
คุณพระ เอช ไอ วี นี่ติดต่อทางไหนอะคุณหมอจ้องตาปะ
อะไรนะฮะ
ติดต่อทางไหนฮะจ้องตาปะ เอช ไอ วี เนี่ย
อืมไม่รู้ครับต้องลองดูผมว่าเรื่องนี้
เฮ้ยสู้ฟันเหรอเฮ้ยเองมันสู้ฟันเหรอ
<laughs> ไอเรื่องมาลาเดอร์ไอเรื่องมาละจ้าไอเรื่องมาละจุยยาฮูยี่ห้า สู้มือหรือเปล่าครับ
ดีเลยนะเราอะดีเลยนะ <laughs> สู้ได้หมดนะคะเดี๋ยวก็สามทุ่มแล้วนี่
อืม ผมโดนใครต่อยก็ได้นะครับแต่ผมไม่อยากโดนคุณต่อยแค่นั้นเอง
ไม่ถนัดต่อยอะค่ะ
ใช่เหรอถนัดอะไรอ่ะ
ใช่ ถนัดแทงอะค่ะ
อืมผมก็ชอบเหมือนกันเลยแปลว่าเราแนวเดียวกัน
หมายถึงชอบถูกแทง
<laughs> อะไรชอบแทงเนี่ยแหละฮะง่ายๆ
อ๋อ
<laughs> ไอ้ ลูกพี่ครับ
เลย ฮะ
พอ ใครมีสองอันไหมครับขอลองยืมหน่อยได้ไหมฮะ
อะยืมอะไร
ยืมอาวุธอ่ะใครมีสองอันบ้างไหมอะ
ไม่มีเลยผมยังหมัดเปล่าเลยเอาตรงๆว่า
ใช่เหรอ
หมัดเปล่าก็เฟี้ยวได้พวกแค่นี้
ใช่เหรอมาต่อยกี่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 หมัดสลบเหรอ
ยี่สิบสองหมัด
อ่าโอเคตามนั้นนะเขาไปนั่งต่อยเถอะ
ก็หยกแป๊บเดียวก็ล่วงแล้วตัดเป็นตัวตัดให้เขาไง
อ๋อโอเคฮะ ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ปีอะไรครับเนี่ย
ปีสี่ครับ
พี่ปีสี่
ใช่แล้ว
สวัสดีครับผมปีหนึ่งนะผมเพิ่งเข้ามา ผมชื่อ
อ่ายินดีต้อนรับนู่นอ่ะไปฟังเขาคุยกันอ่ะเขาจะ
Bun Reuang ครับ
เล่นรับหรือลุกเดี๋ยวเขาพาไปดีมันมันวอลแล้วไงช่วงเนี้ย
อ่าอ่าอ่าอันนี้อันนี้มีใครพี่มีอาวุธเกินสองอันไหมอ่ะ
มีครับ
ผมขอยืมหน่อยได้ไหมครับพี่
เปล่าอะไรอะ
เฮ้ยได้จริงเหรอ
ให้ยืมสนับแต่ว่า ตำรวจเข้าคือต้องรีบเก็บนะ
ครับหกสี่สาม
เพราะว่าเขายึด
ก็ก็คือสมมุติถ้าตำรวจมาก็คือเราก็เก็บสนับแล้วก็หนีใช่ไหมครับ
ใช่ถ้าว่ามันมันแจ้งเตือนว่าเปิดเคอร์ฟิวให้รีบเก็บไปเลยไม่ต้องห่วงว่าจะสลบหรือว่าอะไร
ครับ
คือต้องเก็บ
ครับ
save ให้สุดอ่ะ
ครับหกสี่สามผมสัญญาเลยครับว่าผมจะรักษาด้วยชีวิต
โอเค
มาถึง อ่า มึง มึงไม่ใช่ปีหนึ่งเด้อเออ มึงไม่ใช่ปีสามปีสี่เด้อแต่กูตัวยี่ไปเด้อห้าพันกาวุธเด้อ <laughs> ไอ้เจ้าที่ต่อยมันไปหน่อยครับพี่ชาย เจ้าที่ต่อยมันไปหน่อยครับพี่สนับโดนยึดไปละไอ้ยน้อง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 เก็บสนับไว้อยู่เดี๋ยวมาอ๋อเก็บไว้ครับผมเก็บไว้อย่างดีไม่มีหายดักที่ตำรวจครับ <laughs> คนคนนี้ปีสี่ใช่ป่ะอันนี้ปีสี่ใช่ไหมครับ
ใช่ผมมาปีสี่
อ้าวแล้วแล้วพวกนู้นปีอะไรฮะ
ก็ถ้าแต่งตัวแปลกๆก็ปีสี่หมดเลยครับ
อ๋อ
แต่ว่ากางเกงคุณผิดระเบียบนะถ้าตำรวจมาโดนบินห้าพันนะ
อ๋อครับเดี๋ยวผมยืมพี่เอาไง
ไม่ได้ดิไม่มีตังค์เหมือนกันช่วงนี้ช็อตถ้าแบบถ้าเห็นตำรวจมาก็ไปเปลี่ยนชุดตรงอาจารย์ก่อนก็ได้
อะไรนะฮะ
เปลี่ยนชุดกับอาจารย์ก่อนว่าไงเออ
มีอาวุธสักอันไหม
ให้บอลอยืมมาแล้วอ่ะ
โอ้ยกูยังไม่ได้ใช้เลย
อย่าไปคิดมากครับพี่พี่บอกพี่เป็นตัวขัดที่เก่งที่สุดผมเชื่อพี่
เปล่าก็เฟี้ยวได้
เออเอาดีเอาดี
แล้วมึงจะผลักกูทำไมเนี่ยเฮ้ยมึงจะตัดเรื่องทำไมเนี่ย
ขออาสาสมัครสิบคนครับ
เออ
อาสาสมัครสิบคนครับ
ไปแอบตรงกะไปแอบตรงตู้คอนเทนเนอร์อ่ะ
ขอขอสิบคนอ่ะใครที่อาสาสมัครอ่ะขอสิบคนขอสิบคน
คุณพี่เปิดผมตาม
ก็นั่นแหละ
เออพอพอพวกมันดันมาใช่ปะเราค่อยตลบหลังมันโอเค
โอเค
เออ
ถ้าเราจะไม่ไปบุกหน่อยเหรอ
เออ
เนี่ยตู้เนี้ยมันจะไม่เห็น
เออมีกันกี่คนอ่ะในนี้
โอ้ถ้าตดนี่กูตายเลยเนี่ย
กระซิบนะ
กูปวดตดป่ะเพื่อน
ครับ
เฮ้ยใจเย็นเด้อ
คุยกันใน dark chat ก็ได้
เฮ้ยใครตดวะ
กูว่ามันเริ่มไม่ค่อยมันมันไม่ค่อยมีความรู้แล้วดูท่ามันเริ่มจะติ๊งตองละ
ให้มันมาตอนไหนพูดให้เพื่อนบอกเข้ามาเข้ามาเข้ามา
เห็นเขาเห็นแล้วแหละเขาเห็นแล้วแหละเขาเห็นแล้วแหละ
เออเห็น
เออเรียบร้อย
เอายังมันมาสเกลเปล่า
ยังยังไม่เห็น
ผมว่าเขาแอบผมแอบไม่ได้แล้ว
ออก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 
อ้าแม่กูไม่ซื้อ มาดิ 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 เอ้ยเอาดิเว้ยไอ้น้องที่ใครก็ได้ ยำที่ไหนก็ได้อย่ามายำที่นี้อืมบัดว่ะเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยขอโทษครับ
อ้าว
สวย โอ้ยโดนเพื่อนนี่อ่ะขอเองเลยขอเองเลย ไอ้เกณฑ์ไอ้เหี้ยต่อยกู
อะไรอ่ะจะมาต่อยผมเหรอฮะ จะมาต่อยผม สมเพศเวทนาว่ะเฮ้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  ต้องเหน่ง ต้องเหน่งต้องเหน่ง จ้า อะ
เข้าโรงเรียน
Bun Reuang ให้หมอส่ง
น้อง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 เออพวกพี่สลบไปสองคนนะน้องง่ายๆมากันเยอะแต่สลบสองคนเด้อ จ้ะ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 
หน่อยปะล่ะ
จ้ะ
ก็มาดิครับ
ปลาปลา
ก็มาดิครับก็มาดิครับ
ลงมาเด้
เจอกันโรงเรียนดีกว่าไป
ไปไปไป
ไป
ลงมาเต้นด้วยกันก่อนดีพวกกู
ที่โล่งๆก็ดีนะ ที่โล่งๆก็ดีนะ
ขนาดในโรงเรียนยังสลบคาโรงเรียนเลยจะเอาที่โล่งไปทำไม
ไปรอที่สารวัตรเลยนะ
มาตอนคนน้อยๆอะนะ
โคตรภูมิใจเลยว่ะโอ้คนคนเยอะลูกคนน้อยว่ายภูมิใจที่เป่งเลย เออ
เด็กวัดเขาสอนอย่างนี้เหรอ
เอาหน่อย
เด็กวัดเด็กวัด เด็กวัด
ไปรอที่สารวัตรเลย
ข้าวบนบาทไปกันมาลา
เข้าใจเปล่า
ไปรอที่สารวัตรเลยน้องชาย
เอออยากโดนว่ะอยากโดนบา
เดี๋ยวตบด้วยฝาบาท
เดี๋ยวตบด้วยตาลปัดแม่งเลยเอาตรงๆก็เปล่า
พี่ไปรับระฆังที่สารวัตรเองน้องชาย
อยากมีบทอีกคนเหรอก็คุยกลุ่มใหญ่
โรงเรียนเราไม่เฟี้ยวไว้สัตว์
เอาดิ
โจโจ
อยากงัดตู้บริจาคว่ะเฮ้ย